หอมแป้นหาช้างไหม ไปหาช้างไหมคะ หาช้างไหมคะ ปูปูเออ ช้างปูปู หอมแป้นกลัวไหม กลัวช้างไหมคะ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ อ้าวหอมแป้น
โอ้ อันนี้ลูกนึงนี่ลูกให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ลูกให้ตัวนี้ให้ตัวนี้เนี่ย
บ๊ายบาย อ่ะ อ่ะ เอาละเอาตัวนี้ ชอบไหม
ไม่กลัวพี่ช้างใจดี
กลัวไหมคะ กลัวไหมคะ
พี่ช้างใจดี
ช้างตัวโตไหม
พี่ช้างใจดีอ่ะ เก่ง ตัวนี้ให้ตัวนี้นะตัวนี้ยังไม่ได้กิน
อ้าวหอมแป้นมะม่วง
มองให้ช้างเหรอให้ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้กินอะไรก็
มะม่วง อ้าว นี่
นี่ยังไม่ได้กินนะ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอารองเท้าหล่นเลย
ให้ช้าง ให้ช้างวางให้ช้าง ให้ช้างให้ช้าง อันนี้ให้ช้างอ่ะ โอ้ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย อะไร ให้ตัวนี้อ่ะให้ให้ตัวช้าง เอาเนี่ยเนี่ยมันเอาเนี่ยนะ ตบมือเนี่ยตบมือเนี่ย โอ้เราเก็บมันโอ้ตัวบอกโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ให้มันให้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 ใส่ปากให้มันเลยใส่ปากให้มันเลย เออมันไม่ปากหรอกช้างใจดี ให้ตัวน้อย ตัวน้อย ไม่ไม่ทำไม่ทำ ตัวนี้ไม่ทำตัวนี้ตัวเล็ก เอาตัวนี้ตัวเล็กอ่ะ เนี่ยมันเอามือไปชี้ใส่ ต้องไปตัวนั้น ช้างไป
หอมแป้น
ตัวโตที่ผมไม่กลัวอีกอะหัวเราะ
ไม่กลัวเหรอกลัวช้างไหมคะ
ไม่กลัวค่ะช้างใจดี งง เดี๋ยวใจนะน้องเอาให้ช้างน้องวินให้ช้างเห็นไหม วินให้ช้างเหรอ ให้ช้างเหรอ วินวินให้ช้าง
เนี่ยช้างอ่ำอ่ำอ่ะวินวิน
วินวินช้างอ่ำอ่ำแล้วเร็ว โอ้ย
อ่ะ ไปหาช้าง
นี่ไปหาช้างอีกทีเลยหาช้างนี่หาพี่ช้างใจดีลูก พี่ช้างใจดีเลย
ช้างต้องปวด
จ้าไม่เป็นไร